สวยเขาปเที่อมันเป็นแม่ครัวคนเดียวเลยมือีนพี่เนาะเลไเลแล้วฮักมามาแต่ตลาดก็ไปวนน้ำพงสีเลยบริโภคอายทวนทวนอายทวนทวนเว้นหาเมื่อื่นเราจะไปดูโทรศัพท์ บ่ไอเข่านี่แหละเขาใส่น่อยๆเดียวหนึงนะถ้ามันพอซื้อเข้าจะมาเลยบอกให้เบิร์ไงห้าวก่อนเนี่ยโทรศัพท์หรือถ้าไปซื้ออยู่ปากสองบอกพื้นเบิ่งบ่เป็นเบิ่งกบ่เป็นเดบบนไอบางประด็ไปน้ำ ถ้าซื้ออยู่ปากซองสะอนาไปนั่พระไปองาเนาะห้เราเบิถม้าไปสะรอวันที่ช้าไปวันทีเช้าไปมันก็พอได้ถ่ายอยู่จ้ะเครื่องเก่าก็ได้ทอดแต่ว่าความทรงจำมันบหลายเท่านั้นเลีหมน้ะกเกเือใหม่ะมันจะเือง้มันชิวักว่ากันบะเฮ็ดยังก็ถ่ายอยู่อา ล้วก็เต็มอีกจ้าออใช่แล้วจ้าเ,เพราะว่าฮาวต้าขิปตัดขิปแล้วะฮาสีบันทึก<ส>มันสีบันทึกบ่กบได้เใ่ครื่อะแม่มใส่เครื่องนะแม่เขใส่ตัวห้หาหม่นะตัวดีแน่แต่พาตงเห็ดเงนตัว,ตนะตวย,ย่ายเดซืออใหมันะใะ้ลูกถ่ายก็ปมิกน,น,นะเฮาอย่าว่าเขา มันขาดแด้วใน,น,นได้ก็ได้ที่จะเอาได้เงินแต่ยังเอาเก็บรวมเงินได้เอาย็งซื้อเอามาเน้นในพวกอัน,นท่านผ่านนะคะกองเงาหนูนก็หน,น,นะนูก็จะผ่านแล้วเราจะผ่านแล้วเราก็จะมาจีประแดกกันสักก่อนนะจีเห็นยังนี่อันนี้สีสีบวกพักไม่บอกรอกไปหันบมกเป็นนะ หนึ่ง,หน,งหนึ่งใจห,วหวัหวขันหัวตัวนั้นหนึ่งได้กันเนะเพราะว่า,าจิงจีาจังบอเซียเวลาต้มน้ำได้เพพาอน,น้ำสีเดือดอันนี้ไผเขามันมีอยู่แล้วมันก็นสุุกเลยบนหัวเบนหัวดได้ปะเนี่ยบนหัวได้ปะเนี่ม มาแลยก็ปสะอาดมาแล้วก็ปสะาดข้นกับปวดหัวแล้วบัดนี่มาผัดคุณพอใหญ่กับไอพากันเปง่งสีผัดเขาพนยังเต็มอยู่กับสะาดขึ้นแล้วบัดเนี่ปวดหัวแล้วบัดเนี่มาถอยไปใแกงปาแกงป คัวของเขามีประตูแล้วเนาอบแบบนี้แมวได้แล้วแมวขาวหอยตีนแมวหอยตีนแมวเต็มเลยแมวขาวบ่ได้แล้วแบบนี้หน่วยความจําที่ใช้แล้ว่นวาชพิ่นผลเถื่อนดอกเจวอะไร เล่นยังปล่บปุป่นังนปเดี้ยวเปลาด้ิเห็ดอะไรบัดนี้เปินว่าเปินบอข้าวนะเห็ดอะไรบัดนี้จีแล้วก็มาเห็นอะไรมาชับปกติเรื่องมัจะอ่อนถึงมาไปตองปิงมา,า,าสันสานา่นซะ ปิ้งประแดกพี่นอกเฮ็ดแจวปกติจะใส่เบตองนะคะทุกครั้งแต่ว่าครั้งนี้แบบว่าไม่มีคนใช้ ấy. ก็เลยปิ้งเอาแบบนี้เลยเนื้อปลาเราก็ก็ดีอยู่มันก็ไม่เละนี่เลยนี่เลยโอเคนะฮะต้องให้มันสุกๆแล้วก็เสียเอาไปผักๆ ใส่กันกับอ่าแจวที่เ้าตำใบค่ะพี่น้องก็จะเป็นปลาสะับคืพอดีหนาวอ้าวโมาใส่ของง่ายเลยใช่ไหมคะเหมือนก็เหม่อ,อชอปเขาไห้อยู่เสียงผักผักตาผักุกก่นมุนมเหม็นบอกเจวบองปลาะ ช่ไหมอยากก้างเพราะว่าเอาแต่ก้าทำองะวัดการ,าาการี้ก้านไม่ได้หเลยหนูเห็ดบัเป็นดอกเลือจา้าแบบนี้ทำง่านมไหมยนะไมนูไม่ได้มะนาวเลยล่ะ,ะลืมหนึ่งกิโลคลายเบิดเชย ลแล้วจบดทำยิดว่าถ่ายลีบลาขีบเรียบร้อยก็เรื่อง,งหน้าหดจิตหงบัดชีเอามาข้าจเจ้าผัดเอตุ๊กชีเอาไปขลายต่อก,ก็เลยรุดไถเหล้าก็เลยเบิดก็เลยได้แต่กระตาเป่ามาพี่นนองเอ้ยมนันจบเจือเบิดเลยวันทีนะ่ห้าสิขามาเก็บเป็นกระสอบไว้ห้าสิไปคลายแต่อบรรดานนำ้ำไปมันเริมมันเริ่มลายเลยได้แบบเนาก็ชีได้ไปคลายคู้มมือได้แบบเ หอบไปแล้วแต่ดึกๆเต็มทางหน้าเต็มทางล่างแล้วแต่ละปีมืดๆได้ไปนะทละลัลแจ้ได้ไปแต่ละบรรดาลไปผู้เดียวอเจกันไะปลูกหลานจิตื่นนำ้ำลูกหลานจิตื่นนำ้ำจะบ,บ่ไปแต่ทะเลแจ้ไปผู้เดียวได้แต่ละปีก็ได้ขี่รถออกมานจะชวนเพื่อนอพเพื่อนแห่งว่นคือเก่าแห่นเฮงไปกลางคืนจังสิเธอ เฮาก็บ่ไปเฮาก็แจ้งจังไป <c oughs> ไปหอดพุน่นน่ะยังใต้ไผอยู่ได้ไปตลาดบรรดาลเสร็จหรือยังเฮาสิตามบ่บัดนี้อันนี้คิดว่าละ อเออใช่พ่ชจังแนนี่นะเผื่อบจักแนใส่หมบจักเลยงงเลยมึนตึ๊บเลย,ยอ่าให้จบในเดิมเลยกินกันหนึ่งผักใ <laughs> นแค่มองเลยพี่น้องเลยเราจะเอาไปให้คนสำคัญใช่ไหมคน,คนอยู่เฮือนบ่อยกิน ว่างอะไปคกินจลยี้มือนี้ก็เลยเห็ดลายแมลงิไดกินแรลงิไดกินกับหนึงพักเพราะว่าหนึ่งพักผ่าไหวอยะวางส่หลายหเองก่าเีางสลีะสเทีม่กระเทียุนสงองไปมื่กลางแขคกใกล้เชื่อใจกล่องโบเจงเนาะ มันบเห็นสีสันได้ในในกล่องนะในกล่องคือโบงามคือตัวจริงเปกอน่องใ้ัวนขำเลยน้องเต็ดจนขำทุกอย่างต่ยเ็หาปัาเนาก็ได้บอ ทางนี้ทาว่าเอาป็นหยังบ่กทางนี้ทางว่าปั่นเอาบุไดปกเสร็จเส็แหรือยังมืมมอปอนชีไม่ได้ มือ,อยังไม่ได้ร้างมันหกัวกือน่นใส่ป้นเกลือระแดด่หมเทอมอยู่แล้วเราก็จลงีงชาติอหจ้เยอะเยอะลายสีปลายพี่น,น้องจะปัก เราบลยถือยังไปตีบันเน่นะไปเปล่าว่าไันยงไอันนี้อันมอนว่ อ่ะอีกเบิงดูเสียบแล้วันมล่ะโอเคพี่น้องมาหนึ่งป้าพีนจะเกลื่อนนสมมติว่ากินคนเดียวนะหลายเดือนอยู่เขาเนี้ยจำพี่น้องจำนี่นะเขาจะขายยี่สิบบาทแค่แค่บ่วงเดียวเเขาจะขายยี่สิบ แค่มานี่โอเคค่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยมาเนี่ยกันสักใส่กันปุ๊บพี่น้องบาที่อไะใค่ะเลยี่สุดกับปุ๊บที่สุกับปุ๊บใหม่คือมาใส่เนี่ยโอเคจ้าโอเคค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้ก็ทำกับเขาพี่น้องจะเขาคั่วแล้วก็ตำน้ำจิ้มปลาร้าน้ำพริกปลาร้าสับค่ะพี่น้อง เส็จเป็นที่เรียบร้อยโคกบักไงพี่น้องคะเต็มโคกเลยเต็คกเลยพี่น้องคะจกันคลิปหนาจ้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้องยู่ดีนี่ยมาสุกครั